ครับ สวัสดีครับ ผมนายรณพัฒน์ พิทักษ์พงษานะครับ ก็จะมาอู้เรื่องวิถีชีวิตนะครับ ความสุขของปี้น้องบ้านห้วยโทนนะครับ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ ว่าก๋านเป๋นอยู่จาใดนะครับ ซึ่งในอดีตนั้นนะครับ ก็ห้วยโทนนี่จะมีอยู่เจ็ดหลังคาเรือนนะครับ เป๋นบ้านห้องแถวนะครับ เจ็ดหลังนะครับ จะมีปี้น้องไปอยู่หั้นหลังนึ่งก็เต้า 10 ครัวเรือน หรือถึงเจ็ดถึงแปดนะครับ อยู่ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี่ก็ชีวิตความเป๋นอยู่นะครับ ก็เปลี่ยนแปลงมานะครับ ต๋ามวิถีปี้น้องจาวบ้านว่า เพราะว่าประชากรก็นักมานะครับ ก็ตึงขยายไปนะครับ ก็วิถีชีวิตก็เลยเปลี่ยนนะครับ ก๋านเป๋นอยู่ ก๋านสร้างบ้านเรือนหอนะครับ ซึ่งในอดีตนั้นนะครับ ก๋านต๋ำข้าวก็ใจ๊คนนะครับ ใจ๊คนต๋ำข้าวนะครับ ว่า แล้วก็บ่มีโรงสี เพราะว่าไฟฟ้าถนนหนตางก็บ่มีนะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นก็บ้านเมืองเฮาพัฒนามานะครับ ก็เป๋นบ้านตี้เฮาหันอยู่นี่นะครับ สองข้างตางนะครับ เป๋นบ้านเป๋นหลังเป๋นหลังเข้าไปนะครับ ต๋อนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 100 กว่าหลังคาเรือนนะครับ ของปี้น้องบ้านห้วยโทนนะครับ ซึ่งก๋านปรับเปลี่ยนนะครับ ก๋านเยียะไฮ่เยียะสวนก็อยู่กั๋นแบบมีความสุขนะครับ ก๋านกิ๋นนะครับ เป๋นผักเป๋นไม้ก็แบ่ง บ้านอยู่ใก้เคียงกั๋นก็แบ่งกั๋นเอา บ่ได้ซื้อนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ก็แตกต่างกั๋นกับปัจจุบันนะครับ ว่าก๋านใจ๊ชีวิตนั้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้จะใจ๊เงินเป๋นส่วนมากนะครับ ก็เลยเฮาอยู่เหมือนก่อนบ่ได้นะครับ ซึ่งก๋านประกอบอาชีพนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีสร้างรายได้หื้อปี้น้องจาวบ้านนะครับ เรื่องของก๋านปลูกกาฟงกาแฟนะครับ ตี้ตางสถาบันนะครับ ของโครงการวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงนะครับ ตี้ได้มาปรับเปลี่ยนชีวิตวิถีปี้น้องจาวบ้านหื้อมีรายได้นะครับ ซึ่งรายได้นั้นจะแตกต่างกั๋นไปนะครับ ซึ่งอันเป๋นหลักนะครับ จะเป๋นกาแฟนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป๋นของโฮมสเตย์หมู่บ้านนะครับ ตี้เริ่มต้นมาบ่กี่ปี๋นี้นะครับ ก็มีแนวทางนึ่งตี้สามารถสร้างรายได้หื้อกับป้อแม่ปี้น้องจาวบ้าน
สวัสดีเจ้า เจ้าจื้อนางสาวกัญญา ใจปิงเจ้า เป๋นประธานแม่บ้านโฮมสเตย์บ้านห้วยโทนเจ้า ถ้าย้อนกลับไปนะเจ้า 5 ปี๋ก่อน ก่อนตี้เฮาจะมีโฮมสเตย์นะเจ้า ก่อนหน้านั้นนะเจ้า โครงก๋าน สวพส เปิ้นได้เข้ามา มาทำเกษตรในหมู่บ้านเฮา มาจ้วยจาวบ้าน หื้อจาวบ้านเปิ้นมีรายได้นะเจ้าเนาะ แล้วเปิ้นก็ยังผ่อหันว่าบ้านห้วยโทนเฮายังบ่มีโฮมสเตย์เตื้อ แล้วเปิ้นก็ชักจวนเฮามาทำโฮมสเตย์กู้กับก๋านเกษตรไปควบคู่กั๋น แล้วเปิ้นก็เลยสร้างกลุ่มเล็กๆ คือเฮามาทำโฮมสเตย์เจ้า ใน 3 ปี๋แรกหมู่เฮามีอยู่ในกลุ่มหกคนเจ้า แล้วก็โฮมสเตย์มีหกหลังเจ้า แล้วก็ 2 ปี๋หลังมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาเก้ารายเจ้า เป๋นรวมทั้งหมดต๋อนนี้เฮามีสมาชิกทั้งหมด 15 ราย แล้วก็ 15 หลังเป๋นบ้านพักเจ้า ในส่วน 3 ปี๋ตี้เฮาทำนั่นนะเจ้าเนาะ ต๋อนเฮาทำอยู่หกหลัง รายได้ของเฮายังได้น้อยอยู่เจ้า ปี๋หลักหมื่นนะเจ้า แล้วก็ 2 ปี๋หลังตี้เฮาทำอยู่ต๋อนนี้ก็คือ 15 รายนี่ก็คือรายได้เฮาเพิ่มขึ้นจากหลักหมื่นก็เป๋นหลักแสนเจ้า อย่างปี๋ตี้แล้วนะเจ้าเนาะ เฮาได้ทำโฮมสเตย์ในช่วงเวลาสั้นเจ้า รายได้ของเฮาในปี๋ตี้แล้วประมาณ 600,000 กว่าบาทเจ้า รายได้ส่วนนึ่งตี้เฮาทำโฮมสเตย์นะเจ้า ส่วนนึ่งเฮาก็จะหักเข้ากลุ่มเจ้า กลุ่มก็จะเอาไปทำประโยชน์หื้อกับชุมชน และชุมชนก็จะเอามาทำประโยชน์ในหมู่บ้านเจ้า อย่างเช่น บ้านห้วยโทน ถนนยังมาบ่เถิงบ้านเตื้อนะเจ้าเนาะ อย่างต๋อนนี้ก็คืออยู่ตี้ถนนอยู่เจ้า ถนนตี้เฮาหันอยู่นี่ก็คือส่วนนึ่งตี้เฮาทำโฮมสเตย์ แล้วก็กลุ่มอื่นๆ นะเจ้า เป๋นกาแฟ พริกหวาน แล้วก็เสาวรสต่างๆ นะเจ้า ตี้เฮาได้จัดกลุ่มกั๋นทำเกษตรในตรงนี้ แล้วก็โฮมสเตย์ตวยเจ้า เงินส่วนเนี้ยตี้เฮาเอามาทำประโยชน์นะคะ นึ่งในหั้นก็คือเฮาได้ถนนและเป๋นเก๊านะเจ้าเนาะ และส่วนตี้เหลือก็จะเป๋นอย่างอื่นเจ้า และต๋อนนี้บ้านห้วยโทนเฮากำลังสร้างวัดอยู่เจ้า เฮาอาจจะเอาเงินส่วนเนี้ยไปซื้อตะปู ไปซื้อเหล็กมาต่อเติมตรงนี้ตวยเจ้า ลักษณะของบ้านพักเฮาก็จะเป๋นแบบนี้เลยเจ้า 1 ใน 15 ก็จะเป๋นบ้านนี้เป๋นตั๋วอย่างเจ้า แล้วก็ลักษณะของบ้านก็จะเป๋นบ้านยกสูง ใต้ถุนโล่ง แล้วก็ห้องน้ำอยู่ใต้ถุนบ้าน หรือบางบ้านก็จะอยู่ข้างบ้านเจ้า ตางกลุ่มโฮมสเตย์บ้านห้วยโทนก็ขอขอบพระคุณหน่วยงาน สวพส หน่วยงานอื่นๆ นะเจ้า ตี้เข้ามาจ้วยเหลือทำหื้อจาวบ้านบ้านห้วยโทนมีรายได้เสริมจากก๋านทำโฮมสเตย์ ทำเกษตรนะเจ้าเนาะ ข้าเจ้าเป๋นตั๋วแทนของกลุ่มโฮมสเตย์บ้านห้วยโทน ก็ขอขอบพระคุณหน่วยงานต่างๆ ตวยเจ้า ขอบคุณเจ้า